สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Stock Nova จะพาไปสำรวจการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ของโลกการเงิน การเข้าซื้อหุ้น Alphabet ของ Warren Buffett ในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันยี่สิบห้า การตัดสินใจที่นักลงทุนทั่วโลกต่างจับตามอง เพราะมันไม่ใช่แค่การซื้อหุ้นตัวหนึ่งเท่านั้นครับ แต่เป็นสัญญาณสำคัญที่สะท้อนโครงสร้างเศรษฐกิจยุคดิจิทัลที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ในตอนนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาขยายมุมมอง และวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้ง ทั้งในมิติของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าที่บัฟเฟตต์ถือเป็นเสาหลักมาตลอด และมิติใหม่ที่เชื่อมต่อเข้ากับโลกเทคโนโลยีที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ เราจะมองว่าเพราะเหตุใดบริษัทอย่าง Alphabet ถึงสามารถดึงดูดนักลงทุนที่ระมัดระวังที่สุดในโลกได้ และการตัดสินใจครั้งนี้กำลังส่งสัญญาณอะไรให้กับตลาดทุน รวมถึงทิศทางของเศรษฐกิจโลก เราจะเจาะทั้งตรรกะตัวเลขที่ชวนทึ่ง ความเสี่ยง ความหวัง และบทเรียนที่ผู้ฟังสามารถนำไปปรับใช้กับพอร์ตของตัวเองได้ครับ ก่อนที่ผมจะเล่ารบกวนเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Stock Nova ด้วยนะครับ มาต่อกันเลยครับ อย่างแรกเลย การยืนยันการซื้อและขนาดของการเดิมพันในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า Berkshire Hathaway ได้ส่งเอกสารฟอร์ม สิบสาม เอฟ ให้กับ เอส อี ซี และมันเปิดเผยข้อมูลที่สำคัญมากๆครับ บัฟเฟตต์ซื้อหุ้นใหม่เพียงหุ้นเดียว และหุ้นนั้นก็คือ Alphabet ไม่ใช่การซื้อแบบลองตลาด แต่เป็นการลงน้ำหนักเต็มที่ครับ บัฟเฟตต์เข้าซื้อหุ้น Alphabet จำนวนกว่า สิบเจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง หุ้น คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต Berkshire Hathaway ซึ่งมีมูลค่า สองร้อยหกสิบเจ็ด พันล้านดอลลาร์ ณ สิ้นไตรมาสที่ สาม นี่ครับ และในทันที Alphabet กลายเป็นหุ้นลำดับที่ สิบ ของพอร์ตโดยมูลค่า แซงหุ้นหลายตัวที่บัฟเฟตต์ถือมาต่อเนื่องยาวนาน การขยับอันดับแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมากในปรัชญาการลงทุนของเขา นี่จึงเป็นสัญญาณว่าบัฟเฟตต์มั่นใจครับ ไม่ใช่แค่สนใจหุ้นตัวนี้ เหตุผลที่ต้องจับตาเป็นพิเศษ สาเหตุที่การซื้อครั้งนี้โดดเด่นเป็นพิเศษ เพราะมันสวนทางกับความเชื่อสองอย่างที่เคยเป็นเหมือนตำราของบัฟเฟตต์ครับ อย่างแรกเลย บัฟเฟตต์มักหลีกเลี่ยงหุ้นเทค เพราะไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง และมองว่าการแข่งขันผันผวนสูง และอีกข้อหนึ่งก็คือ เขาไม่ค่อยซื้อหุ้นใหม่ในจำนวนมากๆ โดยไม่ทยอยสะสม แต่ในครั้งนี้บัฟเฟตต์กลับเลือก Alphabet เป็นหุ้นเดียวที่ซื้อในไตรมาสนี้ครับ และเลือกซื้อในปริมาณที่ทำให้ติดท็อป สิบ ทันที สะท้อนว่าโอกาสที่เขาเห็นชัดเจนเป็นพิเศษกว่าหุ้นอื่นๆทั้งหมดในตลาดช่วงเวลาเดียวกัน ข้อต่อมาทำไม Alphabet คือคุณค่าในคราบ Big Tech จุดบรรจบระหว่าง Value Investing และโลกเทคโนโลยี หลายคนอาจมองว่า Big Tech เป็นหุ้นเติบโตที่สวนทางกับหุ้นคุณค่า แต่ในมุมมองของ Buffett Alphabet คือหุ้นที่ให้คุณค่าในราคาที่คุ้มเกินคาดครับ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะมีกระแสเงินสดอิสระที่มั่นคงมากๆ Google Search สร้าง Free Cash Flow แบบที่บริษัทดั้งเดิมแทบไม่มีทางเทียบได้ครับ Buffett ยึดหลักเงินสดจริงคือความจริงของธุรกิจ และ Alphabet มีสิ่งนี้แบบล้นเหลือครับ อัตราส่วนทางการเงินที่แข็งแรง เมื่อเทียบกับยักษ์ใหญ่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Alphabet คือบริษัทที่ถูกที่สุดเมื่อเทียบกับศักยภาพการทำกำไรครับ และนี่ไม่ใช่ value trap แต่เป็น value opportunity ที่ซ่อนอยู่ในโลกเทคครับ ต่อมาคือคูเมือง หรือว่า moat นั่นเองครับ ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกดิจิทัล บัฟเฟตต์ลงทุนเฉพาะในบริษัทที่มีกำแพงป้องกันการแข่งขัน และ Alphabet คือโมเดลของคูเมืองสมัยใหม่ ข้อแรกของคูเมืองของ Google การผูกขาดข้อมูลผ่าน Google Search ทำให้คู่แข่งไม่สามารถลอกเลียน หรือแย่งชิงผู้ใช้งานได้ง่ายๆครับ ข้อต่อมาระบบนิเวศที่ผู้ใช้ติดหนึบนะครับ ทั้ง Search ทั้ง YouTube Android Chrome Google Maps ทุกอย่างเชื่อมโยงกันจนเกิดเป็นเครือข่ายที่ยากจะทำลาย อย่างสุดท้ายธุรกิจอนาคต เช่น Google Cloud และ เอ ไอ ที่กลายเป็นหัวใจคุมทิศทางของเศรษฐกิจดิจิทัลในอนาคตใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าครับ Alphabet จึงมีทั้งธุรกิจปัจจุบันที่สร้างกำไร และธุรกิจอนาคตที่สร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์นี่แหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมบัฟเฟตถึงลงทุนในหุ้นตัวนี้ ส่วนต่อมาครับสัญญาณต่อเศรษฐกิจโลกและสิ่งที่นักลงทุนควรเรียนรู้ การปรับตัวครั้งใหญ่ของนักลงทุนแนวคุณค่า การซื้อ Alphabet คือการประกาศชัดเจนว่าหุ้นคุณค่าไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในธุรกิจแบบเก่าๆอีกต่อไป ในยุคที่ข้อมูลและ เอ ไอ กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานแบบใหม่ บริษัทเทคก็มีคุณสมบัติเป็นสินทรัพย์ถาวร ไม่ต่างจากโรงไฟฟ้าหรือระบบรางในยุคก่อนครับ นี่คือวิวัฒนาการของ Value Investing จากยุคเบนเกรแฮมสู่ยุคดิจิทัล ผลกระทบต่อโครงสร้างตลาดการเงิน อย่างแรกลดการพึ่งพา Apple การซื้อ Alphabet ทำให้ Berkshire กระจายความเสี่ยงออกจากการถือ Apple มากเกินไป ซึ่งถือเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดของพอร์ต ข้อต่อมาเงินทุนไหลตามบัฟเฟตต์นักลงทุนทั่วโลกมองบัฟเฟตเป็นเข็มทิศเมื่อเขาเลือกลงเดิมพันใน Alphabet เม็ดเงินจากกองทุนอื่น ก็มีแนวโน้มที่จะตามเข้าไปครับ และข้อสุดท้ายการสนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัล การเคลื่อนไหวครั้งนี้ คือการยอมรับโดยปริยายว่า digital economy คือระบบเศรษฐกิจหลักของโลกใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่เทรนด์ชั่วคราวอีกต่อไปแล้ว บทสรุปการเดิมพันครั้งนี้มีความหมายต่ออนาคตอย่างไร การซื้อหุ้นกว่า สิบเจ็ดจุดแปด ล้านหุ้นของ Alphabet ไม่ใช่การเก็งกำไรระยะสั้น แต่คือการประกาศอย่างเป็นทางการว่ายุคแห่งคุณค่าแบบดั้งเดิม ได้ผสานกับยุคแห่งเทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ บัฟเฟตต์มองเห็น Alphabet เป็นธุรกิจที่สร้างเงินสดมั่นคง บริษัทที่มีคูเมืองแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่ง ผู้นำในเศรษฐกิจดิจิทัล ต้นแบบของหุ้นคุณค่ารุ่นใหม่ของโลก นี่คือการเคลื่อนไหวที่อาจกลายเป็นหมุดหมายสำคัญในประวัติศาสตร์การเงินยุคใหม่ และคำถามที่ผมอยากทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่านก็คือ ในพอร์ตของเรามีธุรกิจที่มีคูเมืองระยะยาวเหมือน Alphabet หรือไม่ และเรากำลังประเมิน Value Investing ด้วยแนวคิดของยุคเก่า หรือยุคดิจิทัล ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบนะครับ ใครที่ลงทุนในหุ้นตัวนี้อยู่บ้างครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่า Alphabet เนี่ยน่าลงทุนอยู่หรือเปล่า วันนี้มีแค่นี้ครับ พบกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม StockNova และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ